สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็มาพบกันต่อนะคะกับครูเตยนะคะ ในวิชาเทคโนโลยี อ่า วิทยาการคำนวณนะคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน เด็กๆลืมหรือยังคะว่าการแก้ปัญหาเบื้องต้นนั้นน่ะ มีกี่ขั้นตอน อ่า มีทั้งหมดสี่ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือพิจารณาแล้วก็ทำความเข้าใจปัญหา ขั้นที่สองก็วางแผนการแก้ปัญหา ขั้นที่สามลงมือแก้ปัญหา และข้อที่สี่ตรวจสอบผลการแก้ปัญหานะคะ อ่า ถ้าเด็กๆยังจำกันได้ ก็เปิดแบบฝึกหัดนะคะ เปิดแบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ ในหน้าที่ ในหน้าที่ห้านะคะ คำสั่งนะคะ เขาบอกว่า อ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้ แล้วก็เขียนอธิบายวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นอย่างเป็นขั้นตอนนะคะ อ่ะ ดูสถานการณ์นี้นะคะ มีตัวละครทั้งหมดสามคน มีเด็กชายสองคน แล้วก็เด็กหญิงหนึ่งคน ซึ่งเด็กชายคนนี้ เด็กชายทั้งสามคนเนี่ยเขากำลังเล่นกันอยู่ที่สนามเด็กเล่นใช่ไหมคะ เด็กๆ แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเด็กชายคนหนึ่ง เด็กชายคนนี้ก็ร้องโอ๊ยเราเจ็บ อ่า และเด็กทั้งสองก็วิ่งเข้ามาดู เด็กชายคนนี้ก็บอกว่าต้นนายเป็นไงบ้าง เด็กหญิงก็บอกกับต้นว่าแมน อ่า เด็กหญิงคนนี้บอกกับแมนว่าแมน เล็กว่าเราพา หาทางพาต้นไปห้องพยาบาลกันดีกว่า อ่า เล็กก็บอกกับแมนว่า เราพา เราหาทางพาต้นเนี่ยไปห้องพยาบาลกันดีกว่า อ่า เด็กๆมาช่วยเขาแก้ปัญหาในสถานการณ์นี้กันสิลูกว่า เขาจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรดี เพื่อให้เพื่อนของเขาเนี่ยไปทำแผลที่ห้องพยาบาล อันดับแรก เรามาพิจารณาและทำความเข้าใจกับปัญหานี้ก่อน ปัญหาในสถานการณ์นี้คืออะไรลูก อ่า ใช่แล้วก็คือต้นเนี่ยหกล้มใช่ไหม แล้วก็เกิดเลือดไหลที่หัวเข่า แล้วก็ทำให้ต้นเนี่ยเดินไม่สะดวกนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับเขา อ่า มาช่วยเขาวางแผนสิลูก พวกเขาวางแผนไว้ว่ายังไง อ่า ก็คือแมนกับเล็กเนี่ยก็จะต้องช่วยกันเนี่ยพยุงเขาเพื่อพาต้นเนี่ยไปที่ห้องพยาบาลใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ก็คือขั้นวางแผนการแก้ปัญหาแมนและเล็กก็ต้องช่วยกันพยุงเพื่อพาต้นไปห้องพยาบาลนั่นเอง ต่อมาขั้นที่สามขั้นลงมือแก้ปัญหา เมื่อเขาวางแผนกันปุ๊บ เขาจะต้องลงมือแก้ปัญหาอย่างไรคะลูก เขาก็ต้องลงมือทำใช่ไหม ก็ต้องลงมือช่วยกันพยุงแขนทั้งสองข้างของต้นเนี่ย พากันไปที่ห้องพยาบาลนั่นเอง อ่า ดังนั้นในขั้นที่สี่คือขั้นตรวจสอบผลการแก้ปัญหา ขั้นนี้จะต้องทำอย่างไรคะ แมนกับเล็กจะต้องทำอย่างไร อ่า เมื่อแมนและเล็กพยุงต้นเนี่ยถึงที่ห้องพยาบาลแล้ว ก็ต้องทำแผลให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นขั้นตรวจสอบผลการแก้ปัญหานะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีงานให้นักเรียนทำเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ ในเรื่องของการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะ สวัสดีค่ะ